สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ จัวจือถือเครื่องมือสื่อสารไว้ที่หูของเขา ตะลึงกับเสียงโทรออกของการโทรที่สิ้นสุด จากนั้นเขาก็โยนมันลงบนพื้นแล้วกระทืบอย่างบ้าคลั่ง ไอ้บ้า ไอ้แก่นั่น เขาจะไร้ยางอายขนาดไหน ในขณะเดียวกันเฟิงอู่หยูก็คำรามด้วยเสียงหัวเราะ เขากำลังนั่งสมาธิเมื่อมีสายเรียกเข้าแต่ตอนนี้ เขากำลังร่ายรำด้วยความปิติยินดี ข้าไม่ได้คาดหวังว่าข้าจะสามารถทำให้ไอ้เฒ่าจัวจือโกรธเคืองได้ เพียงแค่ยอมรับศิษย์คนนี้ของข้า ฮ่าฮ่า ข้ามีความสุขมากที่ข้าสามารถตายตาหลับได้ ชัยโย สำหรับลูกศิษย์ของข้า ฮ่าฮ่า จัวจือไอ้แก่ไอ้บ้า เจ้ามักรังแกข้าแต่คราวนี้ เจ้าทำอะไรไม่ได้ โดยไม่ทราบถึงความโกลาหลที่เขาก่อขึ้นถังเหรินใช้เวลาทั้งคืนเพื่อติดตามเนื้อหาที่เขาพลาดกับอูจางคง เมื่ออาจารย์อนุญาตถังเหรินก็ได้กลับไปที่หอพักและอยู่ในห้องเพื่อทำสมาธิ ไม่กี่นาทีก่อนรุ่งสางของวันเช้าวันรุ่งขึ้น ถังเหรินตื่นขึ้นด้วยการเรียกของอูจางคง อาจารย์และศิษย์ร่วมกันออกไปข้างนอก และมองไปในทิศตะวันออก รอให้ดวงอาทิตย์ขึ้นเพื่อฝึกฝนเนตรปีศาจสีม่วง เมื่อแสงสุดท้ายของเมฆสีม่วงหายไป เหนือขอบฟ้าและเสร็จสิ้นการฝึกเนตรปีศาจสีม่วง ถังเหรินถามขึ้นว่า อาจารย์อูสาขาสำนักถังในเมืองซือไรเคอร์อยู่ที่ไหน ข้าควรไปกับเซี่ยเซี่ยและซูเซียวหยานเพื่อรายงานหรือไม่ อยู่ในเมืองซือไรเคอร์ชั้นใน และอยู่ใกล้กับโรงเรียนมาก ข้าจะพาพวกเจ้าทั้งสามคนไปในภายหลัง อูจางคงพูดขึ้น ตกลง ถังเหรินตอบ ท้องของถังเหรินร้องขึ้นในขณะนั้น เขามองขึ้นไปที่อูจางคงด้วยความอับอาย อาจารย์ ข้าขอกลับไปกินข้าวเช้า ที่ร้านด้านนอกได้ไหม อยู่กินที่นี่ด้วยกัน อูจางคงพูด แต่ข้า ถังเหรินพูดตะกุกตะกัก แต่ข้าคิดว่าความอยากอาหารของข้ามากกว่าเมื่อก่อน อาจารย์จะจัดอาหารให้เจ้าอย่างน้อยหนึ่งมื้อ เอาละไปกันเถอะ พวกเขาหันหลังกลับและเดินทางกลับบ้านจัวจืออยู่ข้างนอก โบกมือให้พวกเขาในขณะที่เขาออกกำลังกายตอนเช้า อาจารย์ อาจารย์ปู ปูจางคงและถังเหรนทักทายจัวจือด้วยความเคารพ จัวจือเหลือบมองพวกเขาถังเหรนมานี่ อาจารย์ถังเหรนเดินเข้ามา ระวังให้ดีจัวจือกล่าว เขาค่อยๆยกมือขวาขึ้นหมุนวนไปด้านหน้าของเขาก่อนที่จะผลักออกไป การกระทำของเขานั้นเรียบง่ายที่สุด หากสังเกตจากระยะไกล ดูเหมือนว่าเขาเป็นเพียงชายชราธรรมดา ที่ออกกำลังกายตอนเช้าทว่าถังเหรนมองไม่เห็นสิ่งใดนอกจากการเคลื่อนไหวนี้ เมื่อจัวจือยกแขนขวาขึ้น และวาดวงกลมด้วยถังเหรนในเสี้ยววินาที คิดว่าอาจารย์ปู่ของเขาได้กลายเป็นศูนย์กลางของโลกไปแล้ว เสียงคำรามของมังกรดังก้องจากส่วนลึกภายในตัวเขา และแก่นแท้ของเลือดของเขา ก็พุ่งทะยานไปทั่วร่างกายของเขาเป็นการตอบโต้ จิตใจของเขาสั่นเทา และการมองเห็นก็พร่ามัว ราวกับว่ามังกรในตัวเขาคำรามขึ้นไปบนท้องฟ้า และทำให้สวรรค์ตกใจ ในสายตาของถังเหรน ช่วงเวลาที่จัวจือดึงฝ่ามือของเขาออกมา เป็นมังกรสีแดงเลือดนกที่เต็มไปด้วยความน่าสะพรึงกลัว และแก่นแท้โลหิตที่กดขี่ข่มเหงไหลออกมา โลกสั่นไหวต่อหน้าพลังของพวกมัน อากาศที่ซ่อนด้านหน้าฝ่ามือฉีกออกเป็นชิ้นๆ และเผยให้เห็นความมืด ราวกับว่าพื้นที่ถูกฉีกขาด พื้นที่โดยรอบยังคงสั่นอยู่หลายนาที เมื่อมันจางหายไปความมืดในวิสัยทัศน์ของถังโอเหรนก็เช่นกัน ทุกอย่างกลับสู่ปกติ เจ้าสามารถใช้พลังของสายเลือดของเจ้าเช่นนี้ได้ กลับไปทำความเข้าใจกับมันท่านี้เรียกว่ามังกรกระแทกสวรรค์วิญญาณยุทธการต่อสู้ของข้าคือมังกรก่อแดง ดังนั้น เมื่อข้าใช้มัน การเคลื่อนไหวนี้เรียกว่ามังกรก่อแดงกระแทกสวรรค์ หลังจากพูดเช่นนี้จัวจือก็หันหลังกลับและเข้าไปในบ้าน ถังเหรียญยืนนิ่ง ไม่ตอบสนองต่อคำพูดของเขาอย่างสมบูรณ์ เขายกฝ่ามือขึ้นในลักษณะมึนงง ร่างกายของเขาสั่นเล็กน้อย ในขณะที่เขาเลียนแบบการกระทำของจัวจือ แสงที่ทองส่องไปทั่วร่างของเขาเป็นครั้งคราว ด้วยความเป็นห่วงอู่จางคงตามจัวจือกลับเข้าไปในบ้านหลังเล็ก ทิ้งถังโอเรนไว้กับความคิดและฝีเท้าอันนุ่มนวลของพวกเขา อาจารย์ นี่มันไม่เร็วเกินไปหน่อยเหรอ นั่นคือส่วนแรกของทักษะวิญญาณที่ทรงพลังที่สุดที่ท่านสร้างขึ้น อูหลินเรียนรู้อย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้ได้หรือไม่ เจ้าไม่เข้าใจจัวจือกล่าวโบกมืออย่างไม่ใส่ใจในอากาศ สายเลือดมังกรของเขาบริสุทธิ์และมีเกียรติมากอย่างน้อย ก็มีระดับเหนือข้า นอกจากการจำกัดวิญญาณยุทธการต่อสู้ประเภทมังกรแล้ว ทักษะวิญญาณที่ข้าสร้างขึ้นเองนั้น ต้องใช้แก่นแท้โลหิตอันทรงพลังอย่างมาก จากการใช้ข้าแค่สอนมันให้เขา เพราะสายเลือดของเขาคล้ายกับวิญญาณยุทธการต่อสู้ของข้า น่าแปลกที่วิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาไม่เกี่ยวข้องกับมังกรเลยทั้งๆที่มีสายเลือดมังกรอันทรงพลังของเขา แต่นั่นก็ไม่สำคัญในตอนนี้ เขาจ้องไปที่อูจางคงโดยตรง สิ่งที่สำคัญคือเขาแข็งแกร่งพอที่จะเริ่มเรียนทักษะวิญญาณของข้า อยู่ที่ว่าเขาจะเข้าใจมากแค่ไหน มังกรกระแทกสวรรค์เป็นกระบวนท่าแรกในเก้ากระบวนท่ามังกรสวรรค์ของข้า ถ้าเขาเข้าใจได้แสดงว่าเขามีพรสวรรค์ถ้าไม่ จัวจืออยู่ชั่วคราว ดูเหมือนจะจำอะไรบางอย่างได้จากนั้นเขาก็พ่นลม นอกจากนี้ถ้าข้าไม่สอนเขา ไอ้บ้าเฟิงอูหยูก็จะจับตัวเขาไป ข้าโทรหาเขาเมื่อวานนี้ และเจ้าจะไม่เชื่อว่าเขาหยิงจองหอง มันถามข้าว่าข้าทำอะไรเพื่อถังอูเหรินบ้าง มาดูกันว่าใครจะสามารถให้ถังอูเหรินได้มากที่สุดในไม่ช้านี้ ตอนนี้เขาเป็นวิญญาจารย์เกาะต่อสู้ระดับสามคำ เขายังไม่ได้เป็นช่างตีเหล็กขั้นเทพด้วยซ้ำ มาดูกันว่าเขาจะกล้าสู้กับข้าไหม อูจางคงดึงใบหน้าที่ทำอะไรไม่ถูกอาจารย์ ผู้อาวุโสเฟิงกำลังติดตามความสามารถในการตีเหล็กของอูริน ท่านไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ จัวจือข้ามควร ไร้สาระ เจ้ากำลังพูดว่าข้าไม่เข้าใจนิสัยของไอ้แก่นั่นเหรอ เขาเห็นแก่ตัวอย่างเต็มที่ และไม่ทำอะไรที่ไม่เป็นประโยชน์กับเขา ข้าไม่เชื่อแม้แต่วินาทีเดียว ว่าเขาไม่ได้สังเกตสายเลือดพิเศษของอูริน แต่อูรินเหมาะที่สุดที่จะเรียนภายใต้ข้า ข้าไม่สนใจว่าเขาจะมีวิญญาณยุทธการต่อสู้แบบมังกรด้วยหรือไม่ คงจะเจ็บน่าดูถ้าไอ้บ้านั่นสอนอูรินด้วย ดังนั้นไม่ว่าไอ้บ้านั่นจะพูดอะไร อูรินก็ยังเป็นศิษย์หลานของข้าถูกต้อง ตั้งแต่เขารับอูรินเป็นศิษย์ของเขา และอูรินเป็นศิษย์หลานของข้า มันจะไม่ได้หมายความว่าข้าเป็นผู้อาวุโสระหว่างเราเหรอ จัวจือสว่างขึ้นในความคิด ร่องรอยของความเปรี้ยวเกี่ยวกับสถานการณ์ก็หายไปอย่างสมบูรณ์ สายตาทำให้อูจางคงอ้าปากค้าง นับตั้งแต่ทั้งสองเข้าสู่โรงเรียนซือไดเคอร์ จัวจือและเฟิงอูหยูก็พยายามแข่งขันเป็นที่หนึ่ง ทั้งสองใช้วิญญาณยุทธการต่อสู้ประเภทมังกรระดับสูงสุด ตัวหนึ่งเป็นมังกรไฟโชติช่วง และอีกตัวหนึ่งเป็นมังกรเกาะแดงดังนั้น จึงเป็นเรื่องธรรมดาที่พวกเขาจะกลายเป็นคู่แข่งกัน ต่อมาเฟิงอูหยูชื่นชอบการตีเหล็กและเปลี่ยนพลังงานส่วนใหญ่ของเขาไปเป็นช่างตีเหล็ก การฝึกฝนของเขาล้าหลังของจัวจือ และในไม่ช้า เขาก็ถูกระงับโดยพลังของคู่แข่ง เขาไม่พอใจ เฟิงอูหยูสาบานที่จะเป็นช่างตีเหล็กขั้นเทพ และสร้างเกาะต่อสู้ระดับสี่คำทั้งหมดในนามของการเอาชนะจัวจือ โดยไม่คำนึงถึงชื่อเสียงของพวกเขาในฐานะมังกรคู่ศักดิ์สิทธิ์ของโรงเรียนซือไดเคอร์ ทั้งสองไม่ค่อยได้ติดต่อกันอย่างน่าสนใจพอ และดูถูกโอกาสที่หายากที่พวกเขาทำ เขาถูกทิ้งไว้ตามลำพังในลานด้านหน้า ถังเหรินหมกมุ่นอยู่กับความทรงจำของมังกรกระแทกสวรรค์ของจัวจือทุกย่างก้าวถูกแผดเผาในใจเขาทิ้งภาพที่ทำให้ดีอกดีใจไว้ให้เขาได้หวนคิดถึงเขาจำได้แม้กระทั่งวิธีที่เลือดไหลผ่านฝ่ามือของจัวจือเกล็ดสีแดงเข้มโผล่ออกมาจากแขนของเขาในขณะที่เขาพุ่งออกไปเขาพบว่าการไหลเวียนของแก่นแท้ของเลือดภายในร่างกายของเขาแปลกหลังจากทำซ้ำการกระทำนั้นแก่นแท้ของเลือดของเขาค่อยๆเคลื่อนไปตรงข้ามกับทิศทางปกติของมันทีละน้อยแม้ว่าจะรู้สึกอึดอัดใจแต่เขาไม่สามารถสลัดความปรารถนาที่จะปลดปล่อยพลังเช่นเดียวกับจัวจือ ข้าทำได้กระแสเลือดย้อนกลับถังเหรินดึงฝ่ามือของเขาออกรู้สึกว่าแก่นแท้ของเลือดของเขาหมุนวนเป็นความบ้าคลั่งพลังงานที่อยู่ภายในกำลังเดือดพล่านขณะที่มันพยายามจะหลบหนีความสามารถคล้ายกับร่างมังกรทองของเขานี่ไม่ใช่แค่เทคนิคเชิงรุกเท่านั้นมันยังเป็นวิธีการฝึกฝนแก่นแท้ของเลือดอีกด้วยดังนั้นแก่นแท้เลือดก็ใช้แบบนี้ได้เช่นกัน ก่อนที่เขาจะรู้ตัวแก่นแท้ของเลือดของเขาก็ระเบิดขึ้นเป็นความโกรธเขาบิดตัวไปมาราวกับมีดแทงเข้าที่ท้องของเขาหลงทางและเวียนหัวและเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องหยุดแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเขาไม่เข้าใจความเข้าใจเรื่องมังกรกระแทกสวรรค์และความหิวของเขาก็พุ่งสูงขึ้น ครึ่งชั่วโมงต่อมาอู่จังคงเข้าใจความหมายที่น่ากลัว ของความอยากอาหารของถังเหรนที่เพิ่มขึ้น ถังเหรนจัดการอาหารทั้งหมดในบ้านของจัวจือทั้งหมดด้วยตัวเองถึงกระนั้นความหิวของเขาก็ยังไม่พอใจ เขาไปเยี่ยมโรงอาหารหลังจากกลับมาที่ร้านด้านนอก ทำไมเจ้าถึงมาช้าจังเฟิงอูหยูยืนอยู่ที่ทางเข้าห้องอาหารมือประสานกันไว้ด้านหลัง ทักทายตอนเช้าท่านอาจารย์ท่านรอข้าอยู่ที่นี่หรือเปล่า ถังเหรินถามด้วยความประหลาดใจ เฟิงอูหยูพยักหน้ายื่นของบางอย่างให้ศิษย์ของเขาเอาอันนี้ไว้มันคือบัตรโรงอาหารสิ่งที่เจ้าซื้อจะถูกหักเข้าบัญชีของข้าโดยตรงตอนนี้ไปกินได้ การ์ดเป็นสีดำพร้อมสลักเงินมันมีน้ำหนักมากสำหรับขนาดของมันเช่นกันอันที่จริงมันหนักกว่าการ์ดเงินที่มีขนาดเท่ากันถึงสิบเท่ามันทำจากโลหะอะไรที่เหลือให้ถังเหรินเดาเอาเมื่อเขากำลังจะก้าวเท้าเข้าไปในโรงอาหารเขาได้ยินเสียงเฟิงอูหยูตะโกนว่าจัวจือเป็นอาจารย์ปู่ของเจ้างั้นเหรอ อะไรนะท่านรู้ได้อย่างไร เฟิงอูหยูเปิดเผยรอยยิ้มซุกซนข้าจะไม่รู้ได้ยังไง งั้นรีบไปกินข้าวเถอะด้วยคำพูดเหล่านี้เขาก็จากไป เมื่อเหลือบมองการ์ดใบใหม่ถังเหรินก็รีบเข้าไปในโรงอาหารเขากำลังจะทำสงครามกับพ่อครัว ทั้งหมดนี้กินฟรี ข้าสามารถกินได้มากเท่าที่ข้าต้องการ เนื่องจากการกินเป็นวิธีการฝึกฝนสำหรับเขา เขาจึงต้องกินอาหารบำรุงให้มากที่สุด เนื่องจากคะแนนสะสมไม่เพียงพอ เขาจึงต้องอดอาหารในช่วงเวลา สองสาม วันที่ผ่านมา แต่มันจะไม่ใช่อีกต่อไปบัดนี้ เขากลืนตัวเองเป็นราชาแล้ว หลังจากข่มขวัญลงอาหารไปสักพักถังเหรินก็ลากท้องของเขาไปเรียนในเวลารวดเร็ว หลังจากรับประทานอาหารเสร็จ เขาพอใจมาก เกือบจะใช้รัศมีแห่งความพึงพอใจ ขณะเดินผ่านประตูห้องเรียน แต่ทว่าเขาถูกโจมตีด้วยความรู้สึกไม่สบายใจอย่างกระทันหัน ขณะที่เขาก้าวผ่านประตู ความเงียบเข้าครอบงำในห้องเรียน และทุกสายตาก็หันมามองเขา ถังเหรินเช็ดรอยยิ้มที่พึงพอใจออกจากใบหน้าของเขา และพยักหน้าอย่างเข้มงวดให้เพื่อนร่วมชั้นของเขา เขารีบเดินไปที่ที่นั่งของเขา เซี่ยเซี่ยศอกใส่เขา ขณะที่เขานั่งลง เกิดอะไรขึ้นกับเจ้า ทำไมเจ้าถึงไม่อยู่ในช่วงสองสามวันที่ผ่านมา ถังเหรินขมวดคิ้ว แต่ก่อนที่เขาจะทันได้ตอบ เขารู้สึกว่ามีสายตาแหลมคมจ้องไปที่หลังของเขา เขาหันกลับมา มันคืออูซือตั๋ว เธอจ้องมองเขาด้วยดวงตาที่เย็นยะเยือก ไม่ปิดบังความไม่พอใจของเธอเลย ถังหลินเกือบหัวใจวาย เมื่อเขาตระหนักถึงสาเหตุของแสงสะท้อนของเธอ หลังจากที่พวกเขาตัดสินใจทำชุดเกราะแล้ว เขาก็หายตัวไปสามวัน สามวันนี้มีค่ามาก เขาส่งรอยยิ้มขอโทษให้เธอ เขารู้ว่าการไม่อยู่ของเขาทำให้ทุกคนไม่สะดวก อูซือตั๋วกอกตามองออกไปจากเขา ด้วยวิธีนี้ถังหลินก็เหลือบมองหลัวกุยซิง แต่ชายหนุ่มก็ยิ้มตามปกติ เขาไม่สามารถเดาอารมณ์ที่แท้จริงของเพื่อนร่วมกลุ่มได้ เรามาเริ่มพูดถึงแผนออกแบบเกราะต่อสู้ของเรากัน ทุกคนเลือกโลหะที่พวกเขาต้องการใช้แล้ว กูเย่กระซิบที่หูของเขา เจ้าต้องไปทำงาน อูริน ข้าต้องออกแบบชุดเกราะมือขวาของทุกคนให้เสร็จเร็วๆนี้ ข้ารู้ ข้าขอโทษ ข้ารบกวนพวกเจ้าทุกคน วันนี้ข้าจะหลอมโลหะของทุกคน ถังหลินกล่าว คำพูดของเขาเกือบจะสะดุด เจ้าผ่านคอขวดแล้วงั้นเหรอ กูเย่ถามด้วยความประหลาดใจ เสียงยังคงต่ำ ถังเหรินเผชิญหน้ากับเธอ ดวงตาเบิกกว้างพูดขึ้นว่า เจ้ารู้ได้งั้นเหรอ กูเย่พยักหน้ารัศมีของเจ้าแตกต่างจากเมื่อก่อน เป็นที่ชัดเจนว่าเจ้าไปถึงระดับที่สูงขึ้นแล้ว เจ้ามีวงแหวนสามวงแล้วใช่ไหม ใช่ ถังเหรินตอบด้วยรอยยิ้ม ว้าว ผู้นำ เจ้าผ่านคอขวดแล้วเหมือนกันเหรอ แม้ว่าถังเหรินและกูเย่จะกระซิบกัน แต่ซูเซียวหยานยังคงได้ยินจากที่นั่งของเธอข้างๆกูเย่ เธอมีหูที่ดีกับเธอ เจ้าหมายความว่ายังไงเหมือนกัน ถังเหรินรู้สึกประหลาดใจที่พบว่าซูเซียวหยานมีจิตวิญญาณที่สูงส่ง ซูเซียวหยานยิ้มเยาะคลื่นแห่งความพึงพอใจเต้นออกมาจากเธอ ข้าก็ผ่านคอขวดสู่อันดับสามสิบเมื่อสองวันก่อน ข้ารู้สึกดีมาก พรุ่งนี้เป็นวันหยุดดังนั้นพี่ใหญ่กูเย่จึงสัญญาว่าจะพาข้าไปรับจิตวิญญาณใหม่ เจ้าอยากไปกับพวกเราไหม ทางโอเรนยิ้มอย่างขมขื่น ข้าคงไปด้วยไม่ได้ ข้ามีหลายสิ่งที่ต้องทำและไม่มีเวลาเหลือ ข้าพลาดการเรียนไปเยอะมาก มากกว่าที่เคยเป็นมา ทางโอเรนรู้สึกกดดันเวลา เขาต้องตามให้ทันการบรรยายที่เข้มข้นที่โรงเรียนซูไดเคอร์ และตอนนี้เขามีวงแหวนวิญญาณสามวง มีอาจารย์ช่างตีเหล็กสองคน รอที่จะนำทางเขา เขาจะถูกต่อว่าถ้าเขาปล่อยให้เสียไปเป็นครั้งที่สอง ตามนั้นซูเซียวหยานหัวเราะคิกคัก พวกเจ้าคิดว่าคราวนี้ข้าควรจะได้จิตวิญญาณแบบไหน ข้ามีเงินมากมาย และพี่สาวกูเย่บอกว่าเธอสามารถหาส่วนลดให้ข้าได้ ทางเหรนคิดอยู่ครู่หนึ่ง เป็นการดีที่สุดที่จะได้รับจิตวิญญาณที่เข้ากันได้กับเจ้าแน่นอน เนื่องจากมันขึ้นอยู่กับการเลือกที่มีอยู่ด้วย โอกาสจะเป็นปัจจัยใหญ่ในเรื่องนี้ ขอให้โชคดี ตกลง ก่อนที่พวกเขาจะพูดอะไรอีกเซินยี่ ก็มาถึงแท่น และเดินไปที่แท่นบรรยาย มาเริ่มเรียนกันเถอะ ทางเหรนสะบัดหัวไปมาได้พบว่า เธอจ้องมองมาที่เขา เมื่อรับคิวแล้วเขาก็พุ่งขึ้น ราวกับจรวดที่นั่งแล้วตะโกนว่า ลุกขึ้น ทั้งชั้นเรียนลุกขึ้นพร้อมเขา คารวะตอนเช้าท่านอาจารย์ เซินยี่พยักหน้าพอใจนั่งลงได้ สายตาของเธอขยับจากทางโอเรนไปยังคนอื่นๆในชั้นเรียน เฉียบแหลมราวกับเหยี่ยว วันนี้เรามีเรียนการต่อสู้ เจ้าจะได้ต่อสู้ร่วมกันในกลุ่มสร้างหุ่นจักรกลของเจ้า เจ้าจะไม่ต่อสู้กัน แต่จะต่อสู้กับข้าหรืออาจารย์อูผู้นำกลุ่ม นำกลุ่มของเจ้าออกมา เรากำลังจะออกเดินทางแล้ว เซินยี่ และอูจางคงเปิดประตูโดยไม่ต้องเหลือบมองอีกเลย เรียนการต่อสู้งั้นเหรอ ความคิดนั้นทำให้ถังอูเหรินตกตะลึง จากนั้นความตื่นเต้นแทบพุ่งออกมาจากหน้าอกของเขา ท้ายที่สุดเขาเพิ่งได้รับวงแหวนที่สาม และทำลายผนึกราชามังกรทองอีกอัน ถ้าไม่ใช่เพราะความสามารถในการควบคุมตนเอง ถังอูเหรินจะรีบลุกออกจากที่นั่งเพื่อทดสอบความแข็งแกร่งใหม่ของเขา ข้าสงสัยว่าการเรียนต่อสู้ที่โรงเรียนซือไดเคอร์จะเป็นอย่างไร กลุ่มของข้ามีเพียงสี่คนและเราจะต่อสู้กับอาจารย์เซินและอาจารย์อูแต่ทว่า พวกเราแข็งแกร่งกว่ากลุ่มอื่นๆมาก เรายังมีอูซือตั๋วและวงแหวนทั้งสี่ของเธอด้วย พวกเราที่เหลือมีสามวงอันที่จริง ทักษะการหลอมวิญญาณยุทธการต่อสู้ของอูซือตั๋วนั้น ทรงพลังพอๆกับทั้งกลุ่มรวมกัน เวทีการต่อสู้อยู่ทางทิศใต้ของชั้นหนึ่งของอาคารเรียน หลังจากเดินผ่านทางเดินอันกว้างใหญ่ นักเรียนก็พบว่าตัวเองอยู่ในลานประลองขนาดใหญ่ มีเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่า หนึ่งร้อย เมตร โดยมีเครื่องจักรทุกประเภทที่เรียงรายรอบสนาม เพื่อบันทึกการต่อสู้ วิเคราะห์การต่อสู้ดังกล่าว และทำหน้าที่เป็นเครื่องป้องกันในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุ ต่างจากที่ที่พวกเขาต่อสู้เพื่อชิงตำแหน่งประธาน นี่คือเวทีประลองของแท้ ในขณะที่การบาดเจ็บในสนามรบเสมือนจริง ได้นำไปสู่ความเป็นจริง อันตรายของความตายไม่ได้อยู่เหนือนักเรียน พวกเขาไม่สามารถตายในนั้นได้ และด้วยเหตุนี้จึงต่อสู้กันอย่างดุเดือดมากขึ้น รับความเสี่ยงมากกว่าที่พวกเขาจะได้รับในโลกแห่งความเป็นจริง นี่ไม่ใช่กรณีที่นี่ เซินยี่และอู่จางคง ขึ้นไปบนเวทีนักเรียน เบี่ยงไปทางข้าง และเข้าแถวที่ขอบแทน เมื่อรู้ถึงการพูดคุยสนทนาการถังเหริน จึงทำท่าให้เพื่อนร่วมชั้นเงียบลง แต่พบว่าไม่มีใครสนใจเขา เป็นพิเศษบางคนเพิกเฉยต่อเขาโดยสิ้นเชิง เขาถอนหายใจยาวดูเหมือนว่าการขาดเรียนของข้าทำให้ข้ามีความสำคัญน้อยลง ในสายตาของพวกเขา ไม่มีอะไรที่สามารถทำได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ ข้าแค่ต้องทำงานให้หนัก เพื่อให้ได้รับความเคารพจากพวกเขา เซินยี่ กวาดสายตาที่เจาะทะลุผ่านฝูงชน โดยธรรมชาติแล้ว การเรียนต่อสู้ประกอบกับการต่อสู้แบบสดฟังให้ดี วันนี้คือการทำงานเป็นทีมอย่างที่ข้าพูดไปก่อนหน้านี้ ร่วมกับกลุ่มของเจ้า เจ้าจะต่อสู้กับข้าหรืออาจารย์อู นอกจากชุดเกราะของเราแล้ว เราจะใช้พลังของเราอย่างเต็มที่ ริมฝีปากของเธอขดขึ้นเล็กน้อย กลุ่มใดที่เอาชนะเราได้คะแนนเต็ม มิฉะนั้น คะแนนของเจ้าจะขึ้นอยู่กับผลงานของเจ้า ตัดสินใจว่าเจ้าจะต้องการต่อสู้กับใคร ข้าหรืออาจารย์อู เราจะตัดสินการตัดสินใจของเจ้าด้วย เจ้ามีเวลาห้านาทีในการพูดคุยจากนั้น การต่อสู้จะเริ่มต้นด้วยกลุ่มสภาชั้นเรียน เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ